ได้
ไม่เอาปิดปิด
ในเก้าอี้อ่ะ
ไม่มีอันหนึ่ง
เอาเต้นตามกันนะเต้นตามกัน
ให้อาปีนะไป
เสีย เจ๊เต้นมา
น้องไม่ไกลเพียงเลย เอานั่งไม่ได้ อาชนะอยู่คนเดียว
เอาก็ลุกมัวแต่ละเมออยู่อ่ะ
ครั้งนี้ป้าหญิงเป็นคนปีนให้อาเป็นคนเดินกับหนูเอามา
เสียไม่ได้นั่ง
ตาหนูปีน
ตามมาตามมา
เราจะปีนเอง
ไม่ได้นั่ง
หนูสองไปอีกสามอันหนึ่ง
ได้
เอาไปปีน พี่ขอทำอีกนะฮะไล่เรียงลำดับเลย ไม่ยัง
ไม่ได้นั่ง
หนูสามไปอีกสี่อันหนึ่ง
ได้ได้ได้
ต่อไปหนูปีน อ้าวยังไม่ปีนเลย
ตามกันมาตามกันมา
ไปปีนปีน
เอาไม่ได้นั่ง เอาไป
เอาไปเอาปีน
อย่าเพิ่งปีดนะเดี๋ยวป้าจะเป็นคนปีดทีเนี้ย
เอา
เดี๋ยวเจ๊ตามมาเลย
เอ้ยต้องยังไงมันแบบดิ อยากจะอยากด้วย ไปปิดอัน
ยัง ต้องมานั่งนี่นั่งด้วยกันเลย เดี๋ยว เต้นก่อนเต้นก่อน
โอ้ยยังไงนะพ่อเราต้องนั่งตรงกลาง ปิดยัง ปิด นั่งคนเดียว5 ต่อ
นั่ง
6ไป
บอกว่านั่งคนเดียว ไม่ได้นั่งอยู่คนเดียว เอาเสียลุกขึ้นแล้ว
อ้าว ไปอีกตอนนี้ให้อานั่งบ้างนะ
ได้
ดูปีดบ้าง อ้าวนั่งไหม ปีด
ไม่ปีด อย่าทำน้อง
อามได้สอง
น้องไม่อยากปีด